สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน จากกระแสข่าวนะครับ เรื่องทีมชาติศรีลังกาเนี่ยเขามีตัวลูกครึ่งนะครับ มีตัวโอนเต็มทีมนะครับ ที่เป็นนักเตะ ที่มาจากยุโรปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยุโรปออสเตรเลียนะครับ มาจากสวีเดนก็มีครับ มาจากบุนเดสลีกา2ก็มีครับ มาจากเยอรมันนะครับ ที่เราเห็นนะแม้แต่มาจากอิตาลีก็มีครับ แล้วก็มีมาจากลีกรองของญี่ปุ่น ซึ่งนะครับลีกที่สูงสุดของเขาอยู่ ลีก2เยอรมันนะครับ มีอยู่ถึง2คน แล้วก็ มาจากอะคาเดมี่อังกฤษนะครับ แล้วก็มาจาก ลีก ต่างๆนะครับใน ยุโรป แล้วก็ลีกชั้นนำในญี่ปุ่นนะครับ ถือว่านะเป็นนักเตะ ที่จะลงสนามตัวจริงเนี่ย เป็นนักเตะที่มาจากนอกทั้งหมดครับ ยกเว้นผู้รักษาประตูเท่านั้นเอง ดูเป็นอัตราส่วนแล้วมันเป็นอัตราส่วนประมาณ 90% ครับ ของการใช้นักเตะนะครับจาก ลีกต่างๆนะครับที่เขาสามารถดึงตัวมาได้ ซึ่งนะครับผมมองดูแล้วนะก็เป็นทีมที่เราต้องระวัง อันนี้เป็นเพียงการเริ่มต้นนะในการทำทีมโปรของเขาอะแต่ทีนี้นะครับก็อาจจะเป็นลักษณะที่คุณภาพผู้เล่นด้วยนะครับว่า เขาใช้อายุเท่าไหร่เราต้องมาดูอีกทีว่าอายุมากหรือยัง เขาอาจจะมุ่งหมายเฉพาะนะครับทัวร์นาเมนต์แชมป์ชาติเอเชีย แต่นะครับที่เราพูดกันในช่องเราเนี่ย คือการเตรียมการล่วงหน้า 5 ปีครับในการที่ไปฟุตบอลโลกปี 2030 ซึ่งเราจะต้องใช้นักเตะของเราซึ่งอยู่ในท็อปลีกของโลกเนี่ยหลายคนเลยนะครับ และยังอยู่ในบุนเดสลีกา2แม้กระทั่งบุนเดสลีกาเราก็มีนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นทีมสำรองหรืออะไรก็ตามแต่มันก็อยู่สูงเกินกว่าเราที่จะไปวิพากษ์วิจารณ์แล้วครับ จุดนี้นะครับเป็นจุดสำคัญที่ผมคิดว่าเราต้องเริ่มดำเนินการด่วนเลย เพราะว่าการเตรียมการไปฟุตบอลโลกปี 2030 เนี่ย มันต้องใช้เวลาพูดง่ายๆต้อง 5 ปีครับ น้อยกว่านั้นเนี่ยเราจะไปทำการเตรียมทีมนะครับปีหน้าหรือปีถัดไป ในรอบสุดท้ายของชิงแชมป์เอเชียเนี่ยไม่ทันแล้วครับ ถ้าจะเตรียมต้องเตรียมตั้งแต่ตอนนี้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมไม่เข้าใจจุดโฟกัสของเราว่าเรากำลังโฟกัสกันเรื่องอะไร นะครับดูแล้วเนี่ยมันไม่มีหลักการครับ มันเพียงแต่การเอาชนะไปแมตช์ต่อแมตช์และทำทีมให้แข็งแกร่งให้ถูกใจแฟนบอลแมตช์ต่อแมตช์เท่านั้นเอง แต่อนาคตข้างหน้าเนี่ยแม้กระทั่งทีมจะแข่ง AFF ทีมจะแข่งทัวร์นาเมนต์เมเจอร์ เราก็ยังแยกกันไม่ออกเลยครับตอนนี้ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง และหลักการดังกล่าวเนี่ย มันไม่มีการมีจุดศูนย์รวมนะไอ้ core tenet 4ข้อที่ผมพูดถึงเนี่ย มันพูดถึงเรื่องทีมชาติชุดใหญ่ทีมเยาวชน ทีมลีก โค้ช แล้วก็ครอบครัวฟุตบอลทั้งหมดครับ มันครอบคลุมเนื้อหาสาระทั้งหมดและมันไปในทิศทางเดียวกันเป็นเอกภาพด้วย แต่ตอนนี้เอกภาพของเราไม่มีครับ เราทำทีมเพื่อให้มันหลุดพ้นผ่านพ้นแต่ละทัวร์นาเมนต์เพื่อผลงานเป็นระยะระยะเท่านั้นเองเพราะว่าเราไม่มีธรรมนูญฟุตบอล นะครับ ดังนั้นนะครับการลงสนามในวันพรุ่งนี้เนี่ย เราจะต้องเจอทีมที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งพอสมควรแล้วรู้สึกว่าสนามนี้จะแข็งด้วยนะ เห็นเขาบอกว่าเป็นสนามที่แบบแข็งหญ้าใบใหญ่ ก็มันมีอุปสรรคหลายเรื่องนะครับ ที่เราต้องเจอซึ่งเป็นเรื่องปกติที่เราต้องไปเยือนเขา รวมทั้งลูกฟุตบอลนะที่ยี่ห้อนีเวียที่ผมพูดนั่นแหละ เป็นลูกฟุตบอลที่ผลิตในประเทศอินเดียนะครับ และยังมีอีกอย่างก็คือการลงสนามในช่วงบ่ายสาม ซึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่ถ้าเกิดฝนไม่ตกนะ มันจะช่วงเวลาที่ร้อนครับ ถ้าบ่ายสามจริงๆนะร้อนเลยเหรอครับศรีลังกา แต่ถ้าเกิดมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็ถือว่าดีไป ก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคนะเพราะว่าสนามที่เขาใช้เนี่ย มันเป็นสนามคล้ายๆสนามม้านะครับ เป็นสนามใช้สำหรับแข่งขันหลายกีฬาเนี่ย แล้วก็ปัญหาคือถ้าเกิดแข่งเย็นเนี่ยถ้ามันมืด ระบบไฟเขาไม่รู้จะเป็นยังไงบ้าง ก็ตามปัญหาเรื่องระบบไฟเขาเลยแข่งตอนบ่ายสามเลย แต่ผมคิดว่าแข่งเร็วไปนิดนึงครับ สัก4 โมงเย็นก็น่าจะทันมืดอยู่หรอกนะครับ บ่ายสามมาเจอแดดก็จะแย่เหมือนกัน แต่ว่าผมคิดว่านะเท่าที่ดูแล้วเนี่ย นักเตะศรีลังกาก็ไม่ใช่ว่าอายุน้อยๆนะอยู่ในระดับปานกลางนะแล้วก็มาจากยุโรปหลายคนด้วย เกือบทั้งทีมอ่ะ9 คนเขามาจาก นะครับ ยุโรปเยอรมันนะครับ สวีเดน ออสเตรเลีย อังกฤษ นะครับ ถ้าเขามาเจอแดดแบบนี้เขาจะแย่เหมือนกันแหละครับ ไม่ใช่แค่เราแย่นะเขาก็จะแย่เหมือนกัน แต่เขาอาจจะได้เปรียบหน่อยถ้าเกิดเขารวมตัวกันเร็วนะ เขาได้ซ้อมในสภาพบ่ายสามมาตลอดแต่เท่าที่ดูนะทีมชาติไทยเราส่วนมากจะแข่งกันตอนกลางคืนตอนเย็นเนี่ย ก็คงยังไม่คุ้นชินนักโดยเฉพาะจูดเบลมาจากอังกฤษ นะครับก็คงอากาศคนละอุณหภูมินะเพราะว่าช่วงนี้ที่ อังกฤษอเมริกาค่อนข้างจะอุณหภูมิต่ำ นะครับ ก็ต้องรอดูวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรบ้างครับ เดี๋ยวยังไงเรื่องรายละเอียดต่างๆนะ รายละเอียดเกี่ยวกับทีม ที่จะลงสนามวันพรุ่งนี้ ถ้าผมทราบข่าวคราวแล้วก็ที่จริงแล้วผมพูดถึงเรื่องการจัดตัวผู้เล่นไปแล้วละสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่โค้ชแอนโทนีฮัดสันนะครับจะจัดการ ซึ่งผมคงไม่ได้หวังอะไรมากกับการจัดตัวผู้เล่น เพราะว่าหลักการต่างๆ อยู่ที่โค้ชหมดครับ ไม่มี continuity ไม่มีธรรมนูญฟุตบอล ทำเพื่อการเล่นในแต่ละแมตช์ต่อแมตช์แต่ที่แน่ๆเท่าที่เห็นนะ แอนโทนีฮัดสันออกมาประกาศเลยครับว่าต่อไปนี้สไตล์การเล่นทีมชาติไทยก็คือบุก บุกตะลุยนะครับ เอาบอลไปข้างหน้า และต้องบุกแบบดุดันด้วยจะเป็นสไตล์ใหม่ที่เรารอดูครับว่า สไตล์ดุเดือดดุดันของทีมชาติไทยเราจะเป็นอย่างไรบ้าง โดยเพื่อนๆหลายคนที่มาคอมเมนต์นะครับก็เป็นห่วงเกี่ยวกับแผงรับเราด้วยนะครับ ถ้าเราจะใช้สไตล์บุกแบบแอนโทนีฮัดสันพูดเนี่ยกองหลังเราต้องดีนะครับ แต่เท่าที่เห็นนะเซนเตอร์แบ็กเราอาจจะมีปัญหานิดนึงครับ คู่กลางเราต้องมีการปรับเปลี่ยน เพื่อจะให้มี เสถียรภาพมากกว่านี้นะเท่าที่เห็นไล่บอลไม่ค่อยทันนะครับ คู่กลางเราอะนะครับ แล้วก็ปฏิวัติคำไหมเนี่ยดูสมาธิ ผมพูดง่ายๆว่าปฏิวัติเนี่ยยังดูแปลกๆนะครับ แล้วก็ประตูอย่างสรานนท์อนุอินเนี่ย ผมคิดว่าเขาทำหน้าที่ได้ดีนะ แต่ผมก็แปลกใจว่าเขาไม่ค่อยได้รับโอกาสนะครับส่วนมากจะเป็นปฏิวัติ เหมือนเราพยายามท่องกันนะครับ ว่ามือหนึ่งคือปฏิวัติปฏิวัติทั้งที่ระยะหลังมาปฏิวัติก็มีลูกพลาดให้เราเห็นนะครับ ก็ไม่รู้ว่าควรจะให้โอกาสสรานนท์ขึ้นมาเฝ้าเสาได้หรือไม่นะครับ เราก็รอดูกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าถ้าเล่นเกมดูเดือดเกมบุกเนี่ย แน่นอนครับหลังเปิด แล้วทีมเขาเนี่ยทั้งทีมเข้ามาจากยุโรปเนี่ยเขาแพ้ไม่ได้ด้วย ผมถึงพูดในคลิปมันก่อนนะครับว่าไม่มีทางที่ศรีลังกาจะมาตั้งเกมรับเราหรอกครับ เขาต้องเปิดแรกอยู่แล้วครับ จะมาตั้งเกมรับแล้วรอลูกที่จะได้หนึ่งประตูในท้ายเกมเหมือนแข่งกับอุซเบย์เนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นการเสี่ยงเกินไปที่ศรีลังกาจะใช้แผนนั้นนะ ผมคิดว่าศรีลังกาจะต้องเปิดเกมบุกเราเหมือนกันนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราไปเปิดเกมบุกเขาดูดันอย่างที่เราบอกว่าเราจะเล่นดูดันเนี่ย โอกาสที่หลังเราจะรั่วเราก็มีแต่ว่าผมคาดว่านะ ทางสตาฟทีมงานจะจัดการเกี่ยวกับเรื่องแผงรับของเราใหม่ ที่จริงแล้วถ้ากันธนวัฒน์ลงมายืนได้จะอุ่นใจ เราเอาสลิงคานลงมาตรงข้างหลังจะดีมากครับ แล้วก็ผู้รักษาประตูเนี่ยเราต้องพิจารณาดูครับว่าทางปฏิวัติคำใหม่เนี่ยจะมีสมาธิดีแค่ไหนนะครับ ก็มีเพื่อนมาคอมเมนต์นะครับ ก็เรื่องผู้รักษาประตูนี่แหละครับ ก็เดี๋ยวยังไงเรารอดูครับว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะสำหรับทีมชาติไทยของเรานะครับ เดี๋ยวนะครับ วันพรุ่งนี้ผมจะมาสรุปครั้งสุดท้ายครั้งหนึ่งก่อนจะแข่งนะว่า สภาพการทีมของเราเป็นอย่างไรบ้าง แนวโน้มจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาคุยกันวันพรุ่งนี้ครับ
ไทยต้องรักคนไทยไม่เหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิธีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบรองคาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เนรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีเติงฝรั่งเศสจูดซึมซับเล ดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนาธานเข็มดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ อินเตอร์เนชั่นแนลคนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเปิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนาธานเข็มดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย ช้างศึกเกรียงไกรไกรสายเลือดใหม่แห่งช้างศึกเกรียงไกร